ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวีดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่นะๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับ พี่ๆนะๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญนะครับหันข้างหลวงปู่แหวนสุจินโนนะผม เนี่ยแห่งวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะผม นี่เป็นเหรียญหลัง นี่ครับหลังดอกบัวนะผม นี่ครับฉลอง ที่ระลึกครบรอบ อายุหลวงปู่นะผมนี่ครับ89 ปีนะผมนี่ครับ ปี28นะผมนี่ครับท่านหลวงปู่แหวนปลุกเสกนะผม นี่ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เหรียญก็ถือว่าสวยนะผมนี่ครับอยู่ในเลี่ยมนะครับ เจ้าของเขาเลี่ยมมานะผม นี่ครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับด้านหลังก็จะเป็นดอกบัวนะผมนี่ครับผมคมสวยๆนะผม นี่ครับ นี่ครับฉลองอายุครบรอบนี่ครับ89 ปีหลวงพ่อหลวงปู่เลยนะผมเนี่ยปี28นะผม เนี่ยพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่เป็นพิมพ์เล็กนะผมนี่ครับมีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ แบบนี้ก็แบ่งปันที่250 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยราคาแบ่งปันนะผมพร้อมเลี่ยมนะผมพร้อมใช้นะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ คร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อนางนะผมนี่ครับ พุทธบทบริบาลนะผมนี่ครับรุ่นกตัญญูนะผม นี่ครับหลวงพ่อนางวัดพวงนะผมนี่เขาคิชกูฏนะครับจังหวัดจันทบุรีนะผม นี่ พร้อมเลี่ยมมาอย่างนี้นะผมนี่ครับสวยๆกันน้ำนะผม นี่ครับหลวงพ่อนางนี่ นี่ครับ แห่งวัดพวงนะครับเขาคิชกูฏนะผมนี่ครับ สวยๆนะผมนี่ครับ พระพุทธบริบาลนะครับหลวงพ่อนางนะผม พี่นานาคนนี้ใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยหลังก็เป็นยันอย่างนี้นะผมเนี่ย รุ่นกตัญญูสวยๆเลยนะผมเนี่ยวัดพวงนะครับเขาคิชกูฏนะผม จังหวัดจันทบุรีนะผม เนี่ยพี่นานาคนนี้ใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ตรงนี้ก็แบ่งปันที่200 บาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพร้อมเลี่ยมกันน้ำนะครับพี่นานาคนนี้สนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยหลวงพ่อนางพุทธบทบริบาลนะผมเนี่ย วัดพวงเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะผม ครับ200 บาทพร้อมส่งครับ เข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อบุญมานะผมนี่ครับ วัดถ้ำโพงพางนะผมนี่ครับจังหวัดชุมพรนะผม นี่เป็นเนื้อตะกั่วนะผมนี่ครับออกปี49นะผม หลวงพ่อบุญมานี่ท่านก็เก่งมากนะผมนี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม อันนี้เป็นเหรียญรุ่น2ของท่านนะผม ของหลวงปู่นะผมสร้างน้อยนะผมหายากไม่ค่อยเจอนะผม นี่ครับหลวงปู่บุญมานี่ท่านก็ เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะผม นี่ครับและฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันเลยนะผมนี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม นี่ครับพร้อมเลี่ยมนี่ครับเตนเลสมานะผม นี่ครับจะต่อโค้ดคมๆตรงข้างๆนี่นะผม นี่ครับ ปี49นะผมนี่ครับเหรียญก็ผ่านการใช้มานะผมก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับเนื้อตะกั่วนะผมเนี่ยครับหลวงพ่อบุญมานะผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นยันนะผม นี่ครับ นี่ครับวัดถ้ำพงพางอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรเลยนะผม นี่ครับ พี่นาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับนี่ครับสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผมวัตถุมงคลหลวงพ่อนี่ก็มีประสบการณ์นะผม นี่ครับ หลวงพ่อบุญมานะครับวัดถ้ำพงพางนะผมนี่ครับลูกศิษย์สายหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสาราลอยนะผม นี่ครับหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะครับ เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม วันนี้ก็แบ่งปันที่230 บาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับนี่ครับออกปี49นะครับหลวงพ่อท่านเก่งมากนะผม ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ230 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับพระผงปิดตานะผม อันนี้คล้ายเนื้อผงน้ำมันเลยนะผมนี่ครับปิดตา ฝังข้าวสารหินนะผมนี่ครับสวยๆนะผม นี่ครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมนี่ครับแต่ประกันแท้นะผมนี่ครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะผมนี่ครับเนื้อมวลสารสวยมากนะผม นี่ครับคล้ายผงน้ำมันนะผม นี่ครับสวยๆเลยนะผมพร้อมเลี่ยมนะผม นี่ครับ ด้านหลังก็จะครับฝังข้าวสารหินนะผม นี่ครับ นี่ครับมีรอยนี่ครับมีรอยหนูแท้ด้วยนะผมนี่ครับ นี่ครับ ฟันหนูนะครับ นี่ก็ถือว่าสภาพสวยนะผมเนี่ยครับข้าวสารหินก็มีพุทธคุณในตัวนะผม นี่ครับเป็นพระแท้ดูง่ายนะผม นี่ประกันแท้นะผม ผมไม่แน่ใจว่าออกที่ไหนนะครับพี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับสวยๆนะครับตรงนี้ก็แบ่งปันที่200 บาทพร้อมส่งนะผมนี่ครับพระปิดตาหลังข้าวสารหินนะครับ พี่นานะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับลองเข้าไปหาประวัติดูนะครับ นี่ครับ200 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคครับผมก็ฝากพี่ๆนะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมโอเคครับขอบคุณครับผม